สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีทำอีบุ๊กแบบง่ายๆครับ โดยการใช้โปรแกรม Flip Album ครับ เริ่มต้นที่ Start แล้วเข้าที่โปรแกรม Flip Album ครับ ครับก่อนอื่นเลยครับ เราก็ต้องมาเปิดหนังสือใหม่ครับ โดยการเข้าที่ไฟล์ แล้วก็ New Book ครับก็จะได้ต่างๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการเพิ่มหน้าหรือแทรกหน้าหนังสือนะครับ โดยการเข้าที่ Edit แล้วก็มาเลือกมาที่ Insert Page แล้วก็ Multiple Page นะครับ คือแล้วเราก็ใส่จำนวนหน้าที่ต้องการว่าต้องการเท่าไหร่ อย่างเช่นต้องการสัก 10 หน้า ก็ใส่เลข 10 ไปแล้วกดโอเคครับ ครับ สิ่งที่ได้ครับก็คือจะมี ทั้งหมดครับ 10 หน้าและของเก่าอีก 2 หน้านะครับ รวมกันเป็น 12 หน้านะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการใส่ตัวหนังสือครับ แล้วก็แก้ไขตัวอักษรครับ โดย คลิกขวา ก็เข้าไปที่ annotate ครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า annotation ครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป หรือก๊อปข้อมูลจากไฟล์ที่ได้จัดหาไว้แล้ว ครับแล้วการแก้ ครับแล้วก็แก้ตัวหนังสือนะครับ ตามที่เราต้องการครับ อย่างเช่นเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์หรือว่าทำเป็นตัวหนาตัวเอียง หรือตัวมีเส้น วางชิดขอบหรืออะไรเราก็แก้ไปในนี้นะครับ ครับก็เป็นขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ครับ ต่อไปครับจะสอนใส่รูปภาพครับ โดย ครับต่อไปครับก็จะมาสอนใส่รูปภาพครับ โดยการเข้าไปที่ Edit ครับ แล้วก็ มาที่ Insert Clip Art ครับ แล้วก็ไปไฟล์ที่ได้เซฟรูปไว้ นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ดึงไฟล์ที่เป็น .jpeg ครับ แล้วก็ลากลงมา เราก็ได้รูปผลปรากฏก็จะเป็นดังนี้นะครับ ครับต่อไปครับจะเป็นการใส่คลิปวิดีโอครับ ครับไปที่ Edit ครับ แล้วก็ Insert Multimedia Object แล้วก็ไปที่ใดที่เราเก็บงานไว้ครับ แล้วก็ทำเหมือนกับลงรูปภาพครับ ก็คือลากลงมาครับ แค่นี้ก็ได้คลิปที่เราต้องการแล้วนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายจิรายุชูศักดิ์รหัสนักศึกษา 55127328066 คณะวิทยาการจัดการ
ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเซฟนะครับ โดยการ เข้าที่ไฟล์แล้วก็ Save As ครับ แล้วก็ ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เซฟลงไป ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เมื่อเซฟเสร็จนะครับ เราจะมาสอนวิธีการเปิดไฟล์ที่เซฟไว้ครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมเราไปก่อน ไฟล์ที่เซฟครับ จะเป็น .opf นะครับ เข้าที่ Flip Album ครับ เข้าที่ไฟล์ครับ เข้าที่ Open Book ครับ แล้วก็ Browse งานที่เราเซฟไว้นะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทำอีบุ๊กแบบง่ายๆแล้วนะครับ